ถ้าเขตในพื้นที่ ของอำเภอสีคิ้วครับในโซนที่มีโรงงาน ถามว่าเพิ่มไหม เพิ่มก็เพิ่มไม่มากนะครับ เพราะว่าเดิมทีก็ปลูกอ้อยอยู่แล้ว แต่ลดก็ลดไม่มากมันจะเป็นแบบพื้นที่ที่สับเปลี่ยน ระหว่างมัน อ้อย บางครั้งในพื้นที่ก็จะปลูกอ้อยได้สองตอ พอปลูกได้สองตอปุ๊บก็จะปรับพื้นที่มาเป็นมันเป็นมันเป็นข้าวโพดแล้วก็จะกลับไปอ้อยอีกครั้งหนึ่ง คล้ายๆแบบการ ปรับสภาพพื้นดินเปลี่ยนหน้าดินไปด้วยเพราะว่าเฉพาะในพื้นที่อ้อยเรา
อืม
มัน พูดง่ายๆเนาะมันก็ เป็นแสนไร่นะแสนไร่แต่ว่ามันก็ โรงงานมันเป็นโรงงานพี่โรงงานน้องโรงงานเดียวกันเนาะอย่างโรงงานคอนบุรี
อืม
กับโรงงานสีคิ้วคอนบุรีเนี่ยบางทีก็ต้องดึงอ้อยทางนี้ไปช่วยทางนู้นบ้างต้องสับเปลี่ยนกันปีที่แล้วนี่ราคาดีก็จริงแต่ว่าผลการผลิตมันน้อย นะครับคือเฉลี่ยแล้วอย่างเฉพาะของผมเนี่ยที่ผมลดผมตัด ระดับหมื่นตันเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่ไร่ละหก
อืม
ตันเจ็ดตันแค่นั้นเอง
ครับพื้นที่ของท่านส่วนใหญ่เนี่ยใช้รถตัดไหม
พื้นที่ของผมส่วนมากยังยังยังครับยังมี การเผาการอะไรกันใช้แรงงานอยู่
แรงงาน อืม
เพราะว่าพื้นที่มันไม่เหมาะสมบางพื้นที่
มันเป็นลุ่มๆดอน
ใช่เพราะว่ารถตัดยังไม่ตอบโจทย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆอืม
เนาะในการที่ชาวไร่อ้อย ชาวไร่อ้อยที่รายเล็กรายน้อยนี่ยังไม่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ในการทำในงานปลูกอ้อยตอนนี้ก็ เพราะโรงงานจะเป็นให้ขี้หม้อกองฟรีนะเพื่อมาปรับปรับสภาพดิน เนาะให้กับชาวไร่อ้อยที่มีโควต้า ที่ส่งอ้อยให้กับโรงงานสีคิ้วเพื่อ คือโรงงาน จะให้ขี้หม้อกองฟรีเอามาปรับปรุงดิน ก็สนับสนุนในการให้ใช้ ขี้หม้อกอง ในการปรับสภาพดินเพราะดินแถวเขตของผมมันจะเป็นดินทราย ถ้าได้ตรงนี้เข้ามา ช่วยมันก็จะลดการใช้ปุ๋ยใช้และอ้อยจะอยู่ได้หลายต่อด้วย
อืม
ก็ส่งเสริมมาตลอดตั้งแต่เปิดโรงงานมา
ครับ
ทางโรงงานกับสมาคมก็จะมาตั้ง เห็นนโยบายของโรงงานเนาะก็จะมาตั้งมีหัวหน้ากลุ่มกลุ่มละห้าคนอย่างผมก็เป็นหัวหน้าหนึ่งกลุ่มมีสมาชิกอยู่ในของผมอยู่ประมาณแปดคน
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่โดยเฉพาะหัวหน้ากลุ่มจะต้องมีมีรถตัด แล้วก็ต้องดูแลรายเล็กรายน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกู้เงินเกี้ยวปุ๋ยอะไรเนี่ยยาเนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มทางโรงงานจะดูแล กับหัวหน้ากลุ่มแล้วก็สามารถหัวหน้ากลุ่มรับรองให้ได้ว่าเออนี่อยู่ในกลุ่มผมนะสามารถ โรงงานก็จะไว้ใจใช่ไหมเออปล่อยเกี้ยวปล่อยอะไรเพราะว่าเรามีกลุ่มมีหัวหน้ากลุ่มรับรองว่ามีคนตัดให้อะไรให้ ทางโรงงานกับสมาคมเนี่ยก็ ส่งเสริมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเกี้ยวเรื่องอะไรเนาะอย่างโรงงานเนี่ยก็จะคุยกับสมาคมตลอดว่าเออ สมาคมก็จะบอกว่ารายเล็กรายน้อยรายย่อยอะไรก็ช่างเนาะอยากให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน เงินเกี้ยวเนาะ หรือว่าตอนนี้ก็ยังส่งเสริมพวกรถพวกอุปกรณ์ เครื่องมือในการทำอ้อยเพื่อจะเพิ่ม พื้นที่ไร่ในการปลูกเพิ่มขึ้น เนาะอย่างปีนี้ผมคิดว่าพื้นที่ก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ อาชีพการทำอ้อยเนาะผมบอกว่ามันเป็นอาชีพที่มันผมว่ามีความมั่นคงพอสมควร ถึงราคาจะไม่แน่นอนเพราะเรายังอิงอยู่กับตลาดโลก แต่ถ้าเครื่องมือมันครบมันทำง่ายหรือพื้นที่ที่ มันเหมาะสมกับการปลูกอ้อย มัน มันดูดูที่ที่พื้นที่ด้วยผมว่า อย่างชาวไร่ ในเขตอำเภอสีคิ้วก็รู้แล้วว่ามีโรงแป้งโรงมันใช่ไหมแต่ บางพื้นที่มันก็ปลูกไม่ได้มันใช่ไหมปลูกยังไม่ได้ถึงหกเดือนก็ต้องได้ขุดได้ถอนออกเพราะหนึ่งเป็นที่ลุ่ม มันก็ต้องได้ปลูกอ้อยใช่ไหมแต่ปลูกอ้อยก็ประสบปัญหาอย่างปีห้าสี่ใช่ไหมเพราะว่าอ้อยเรา เก็บเกี่ยวไม่หมดเพราะว่าฝนมาตอนนั้นรัฐบาลส่งเสริมอ้อยปลูกอ้อยเยอะใช่ไหม มันก็มีปีเดียวแหละที่มีปัญหาต่อมาอย่างพวก ชาวไร่อ้อยมันก็สับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่อะไรใหม่การปลูกการอะไรนะแต่ก่อนเราจะใช้ยกล่องเดี๋ยวนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องปลูกหมดเลย ผมว่าถ้าตอนนี้เนี่ยผมว่าใน เขตอำเภอสีคิ้วน่าจะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่มีเครื่องมือในการทำอ้อยแล้วมาตรฐาน พอๆกับเขตอื่น ผมว่าคนไม่ปลูกน้อยลงหรอกครับถ้าสถานการณ์อ้อย ให้มันเหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องราคาตอนนี้ คือมันมีรัฐบาลที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฝ่ายฝ่ายรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ยิ่งถ้าราคาสมดุลกันเนี่ย ใช่ไหมอย่างหนึ่งคืออ้อยมันมีรายใหญ่ที่ดูแลอยู่มันนี้ไม่มีกลุ่มเขายังอยู่ได้ทำได้มันทำเล็กทำน้อยได้มันกู้ได้ตลอดแต่เราจะทำเนี่ยที่เราทำเรามีกลุ่มแล้วเนี่ยยังไงเขาก็เรามีคนทำให้กระทั่งปลูกเตรียมดินจนปลูก แล้วก็กระทั่งจนเก็บเกี่ยว เพราะมันจะมีหัวหน้ากลุ่มใหญ่หัวหน้ากลุ่มคัตเตอร์อย่างผมเป็นหัวหน้ากลุ่มจะดูแลอยู่ตลอด แล้วปุ๋ยยาก็โรงงานก็เสริมให้ตลอดเรื่องปุ๋ยเรื่องยาทุกอย่างถ้าเป็นอยู่ในกลุ่มเรา ผมคิดว่ามันแนวโน้มน่าจะ มีชาวบ้านนะหรือเกษตรกรเนี่ยผมว่าอาจจะหันเข้ามาปลูก เยอะอยู่ มันก็ยากนะขณะผมเป็นนายก
อืม
ก็เป็นนายกใหม่ยังสามปีนะในการประชุมแต่ละครั้งผมว่า ทำไมในความคิดของผมก็เคยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ต้องมีเรื่องต้นเรื่องสุดท้าย
อืม
เรากำหนดราคาไปเลยแบบ
อืม
แบบประเทศ บราซิลอินเดียอะไรพวกนี้เนาะอินเดียเนี่ยเขาทำแล้วชาวไร่อ้อยทำไมถึงรวย พูดง่ายๆถ้าในใจของผมเนี่ยผมอยากให้เราต้องมีแนวคิดใหม่เอาที่มันดีๆในเรื่องราคาอ้อยอยากกำหนดมาเลย เรารู้แล้วว่าราคา การลงทุนของเราไร่หนึ่งเท่าไหร่ไร่หนึ่งหมื่นกว่าบาทเนี่ย แต่ว่าไร่หนึ่งสิบตันเนี่ยใช่ไหม จะเป็นเงิน ปึ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยเราจะกำหนดเลยราคาอ้อยเนี่ยสักพันห้า เนาะแต่ราคาจริงๆขายอาจจะพันสองพันสามถ้าเราตามตลาดใช่ไหมล่ะอีกส่วนเกินเนี่ยอยากให้เป็นแนวของทางของรัฐบาลเพราะมีรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
อืม
มีแนวทางที่จะหาเงินมาเติมให้กับชาวไร่คือ ให้มันราคาที่มันไม่ต้องรอแบบเบื้องสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่เบื้องสุดท้ายเกิดมันได้เยอะก็คือรัฐบาล ฝ่ายรัฐบาลที่เป็นคนเก็บเงินอย่าง สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทรายแล้วใช่ไหมล่ะที่ดูแลอยู่เป็นของภาครัฐเนี่ย ตอนนี้ที่ผู้วันนี้ก็หักเข้ากองทุนอยู่แล้วใช่ไหมกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายอะไรเงี้ย ทีนี้ชาวไร่มันเข้าใจยากไง ต้องขายราคาขายน้ำตาลเบื้องสุดท้ายแล้วถึงจะมาคำนวณราคาเบื้อง สุดท้ายให้กับชาวไร่อ้อยอะไรเงี้ยชาวไร่อ้อยบางคนไม่เข้าใจ
อืม
ที่ยังอย่างเฉพาะโดยเฉพาะเรื่อง ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมทำไมมันถึงไม่ลด อ้อยไฟทำไมมันถึงไม่ลดเพราะว่าเขาบอกว่าราคาต่างกันแค่ไม่กี่บาทขนาดเราสนับสนุนเราทำความเข้าใจเขาว่าเอ้ยไม่ใช่ว่า ต่างกันแค่สามสิบบาทนะไหนจะมีเงินอ้อยสดเข้ามาร้อยยี่สิบบาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้ ชาวบ้านบางคนรายเล็กรายน้อยยังคิดง่ายๆไงว่าเอ้ย ขายขาดตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแบบสบายใจได้เงินมาเลยเป็นก้อนไม่ต้องรออะไรนี่คือคิดคนละอย่าง
ครับ
สีคิ้วก็ทำน้ำตาลได้เยอะนะถือว่าไม่ไม่ไม่เกรดไม่ตกต่ำเลยนะ แต่ว่าอ้อยหนึ่งตันก็ทำได้ร้อยกว่าโลนะ
อืม
ก็ความหวานก็โอเคอยู่ในสิบสามกว่า
อืม
ก็ถือว่าเป็นอ้อยที่ ใช้ได้อยู่นะ
อืม
ถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากด้วย มันเป็น พืชที่ มีความแน่นอนกว่าเป็นพืชอื่นเนาะหนึ่งเรามีสมาคมสองเรามีโรงงานน้ำตาลตั้งอยู่ข้างๆแล้วพร้อมที่จะสนับสนุน ผมว่า ถ้าเราทำจริงๆเลือกพื้นที่จริงๆเอาที่เหมาะสมจริงๆ ทำให้ได้มากๆผมว่าเรื่องราคาไม่เท่าไหร่นะครับถ้าไม่ขาดพันร้อยพันสองที่สิบ ซี เอส เนี่ย ผมว่า ก็ยังมีโอกาสทำแล้วรวยอยู่ก็ขอให้กำลังใจกับชาวไร่อ้อย นะครับทุกท่านนะครับที่ปลูกอ้อยส่งโรงงานหรือส่งทางสมาคมชาวไร่สีคิ้ว ขอให้ทุกท่านทำแล้วมีแต่ รวยอย่างเดียวครับผม